ผมก็จะมาแปลในส่วนของ Showdown นะครับ Showdown Adjustment นะ หรือปรับสมดุลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาที่อันแรกเลยนะครับ อันที่1นะ ในหัวข้อ Combat นะ Omen ที่ชื่อว่า Miasma Bomb นะครับ ที่จะเป็นตัวระเบิด ปา Miasma Bomb นะครับ ชื่อ Omen มันปาระเบิดอะ ระเบิดแตกก็จะเป็นพิษนะครับ แต่อันเนี้ย มันจะปรับใหม่ หากผู้เล่นนะครับ อยู่บนอากาศนะครับ หรือแก๊ปบนอากาศ มันจะไม่โฟกัสผู้เล่นอีกต่อไปนะครับ จะไม่ตกเป็นเป้าสายตาของมัน มันก็จะไม่เฟี้ยงกลางอากาศนะครับ อันที่2นะครับ จะเป็นของบอสคอวายนะครับ เฟสแรกเลย จะชื่อว่าฮันดันนะครับ บางคนอาจจะเรียกเป็นกบ บางคนอาจจะเรียกเป็นเต่านะ แล้วแต่นะ มันจะปรับท่าที่มัน ถอยหลังนะครับ ทำให้เรา defuse ได้ง่ายขึ้นนะ เอจิเบรก จะทำให้สมดุลกัน อย่างที่3นะครับ ในหัวข้อ Combat นะอันสุดท้ายแล้ว จะเพิ่ม Omen อันใหม่เข้ามานะครับ เกี่ยวกับพิษนะ จะมี Miasma Pool นะครับ บ่อพิษนะ แต่ยังไม่รู้อะไรนะ ผมแปลออกแค่อันเดียวนะครับ Miasma Pool เป็นบ่อพิษ อีกอันนึงผมไม่แน่ใจนะ เป็น Miasma Bloom นะครับ อาจจะเป็นดอกไม้ ดอกไม้พิษ อะไรก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ อัปเดต อย่างต่อมานะครับ เป็น ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ เรา ตอนเราเล่นจบอ่ะ มันจะมีหน้า สรุปเจดให้นะครับ ว่าเจดเราได้อันไหนบ้าง ในหน้าเนี้ย เราสามารถ deconstruction นะครับ หรือย่อยเจดได้แล้วในหน้านั้นเลย จะได้ไม่ต้องเข้าหน้าคลังเพื่อไปย่อยนะ จะเป็นปุ่มให้ย่อยเลย ส่วนอีกอันผมไม่แน่ใจนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มการล็อก กับการย่อยนะครับ ใน Inventory เรานะ เป็นชั่วคราวนะครับ ไม่แน่ใจย่อยยังไงแล้วนะครับ แต่ว่าอันที่เพิ่มเข้ามาใหม่อันนี้ดีมากเลยนะครับ Setting เนี่ย ในหัวข้อ Setting เนี่ย Showdown Storage เนี่ย Showdown Storage นะครับ Security หรือก็คือความปลอดภัยของ ID เรานะครับ ในโหมด Showdown เผื่อ ใครที่เป็นแฮกนะครับ แฮกเข้า ID เราแล้วโหมด แล้วเกิดเขาเข้าโหมด Showdown นะครับ หรือเส้นทางสู่เทพเนี่ย เขาสามารถย่อยเจดเราได้เลยนะครับ แต่ว่า patch พรุ่งนี้นะครับ ตอนเวลาเราล็อกเจดกับปลดล็อกเจดนะครับ เขาจะมีให้ใส่รหัสผ่านด้วยนะ เพื่อจะได้ปลดล็อกได้นะ อันนี้ผมมองว่าดีนะครับสำหรับใครที่ โดนแฮ็กบ่อย <laughs> โอเค ตามนี้แหละ patch ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Showdown นะ อันนี้ผมก็ เป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ จะมาแปลให้ฟังทุก patch เลยนะครับ อาจจะแปลผิดบ้าง นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะแค่พออ่านได้แปลได้บางคำ ส่วนใครที่สนใจนะครับสำหรับ ลงยามาเอบิสนะครับ ก็มาสนับสนุนช่องผมได้นะครับ ผมก็เปิดรับลงนะครับ ทักส่วนตัวมาได้เลยที่ Discord MashiroMaple นะ ผมจะรับเคลียร์ Main Quest นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ จ้างเล่นนะครับ จะให้คนที่เป็นผู้จ้างนะครับ ยืนนิ่ง ๆ ได้เลยนะครับ แค่ skip cutscene ให้ผมก็พอแล้ว เดี๋ยวผมตีให้นะครับ เป็นการสนับสนุนช่องนะ ผมจะเปิด 2 อย่างนะครับ อย่างแรกรับลง mission แต่เดี๋ยวอนาคตนะครับ จะเปิดรับเฉพาะใน stream นะ เพราะตอนนี้รับหมดเลย อย่างที่ 2 นะครับ รับลงยามาเอบิสนะครับ ตามนี้เลย ก็ลองพยายามด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ไหวผมก็ยินดีรับนะครับ บ๊ายบายครับ